อีกหนึ่งกล้ามเนื้อนะครับผมที่มันจะทำให้บาดเจ็บบริเวณไหล่หลังนะครับผมไหล่หลังนะบริเวณเนี้ยและล้าวลงมานี่จนมาจนถึงข้อมือนะได้นะครับผมนะฮะเรียกว่า subscapularis นะครับผมมันจะทำงาน เมื่อกี้มันมีดึงเข้ามันมีตัวที่ ออกใช่ไหมแล้วตัวนี้จะทำหน้าที่ในการดึงเข้านะครับผมหรือว่าเปิดไหล่ออกนะครับ เพราะนั้น ตัวที่เราจะฝึกนะครับผม มันจะฝึกคล้ายๆกัน คือตัวเนี้ยเราก็จะจับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ประมาณเหมือนกันเลยแล้วก็ เถิบออกมาให้มันกลางออกประมาณนี้ตึงๆหน่อยนะครับผมแล้วตรงนี้ก็ถูกล็อกไว้เปิดไหล่ไว้นะครับผม แล้วเราก็ดึงเข้าแบบนี้ นะครับ ทำแบบนี้สัก เซตละสิบห้า สิบ สิบห้านะครับผมตามแรงต้านที่เราทนไหวนะครับผมแบบนี้ พอเราทำไปมันจะมีอาการปวดเมื่อยล้าวอยู่บริเวณบริเวณไหล่หลังนะครับนั่นคืออาการ ของมันนะครับผมมันก็จะไม่แข็งแรงถ้ามันแข็งแรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยปวดนะครับผม ให้เราฝึกอย่างเงี้ย เปิดไหล่ฟึบล็อกตัวนี้ไว้นะล็อกไว้แล้วเราก็ดึงเข้าอย่างนี้ อ่าหรือว่าเราจะคว่ำอย่างนี้ก็ได้เพื่อไม่ให้บาดเจ็บตรงนี้ ดึงเข้า แบบนี้ นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมบางคนนะมีอาการบาดเจ็บมากๆก็เอาแรงต้านน้อยๆนะครับผมทำเท่าที่ไหวมันจะมีอาการตึงปวด หรือบาดเจ็บบริเวณตรงนี้นะครับผม ให้เราไปฝึกได้